ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับภูมิ
ไม่รู้
อยู่ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยา
แกเสียต้องไปพัทยา
ครับผมตอนนี้ก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จอดรถของที่นี่ก็จะอยู่ที่ชั้น2นะครับของอาคารจอดรถเดียวกับห้างนะครับ ชั้น2นี้จะเป็นโซนจอดรถของโรงแรมโดยเฉพาะนะครับถ้าใครมาพักโรงแรมก็ขึ้นมาจอดที่ชั้น2ได้เลยครับ โรงแรม Grande Centre Point นะครับตั้งอยู่บนห้าง Terminal21 Pattaya ครับนำรถมาจอดที่ชั้น2แล้วก็ใช้ลิฟต์ของทางห้างลงไปที่ล็อบบี้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็จะลงไปเช็คอินที่ล็อบบี้นะครับภูมิกับแม่รออยู่ข้างล่างแล้ว ถึงห้องแล้ว
ห้องสวย มีที่นั่งด้วย
นะครับออกไปข้างนอกได้ด้วย
อืม
นี่ไงเห็นสระน้ำเห็นไหมเห็นสระน้ำเลย
เห็นสระน้ำเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันโอ้เล่นได้แล้วน้ำอ่ะคนน้อยด้วย
คนน้อยด้วยแดดไม่ร้อน
เออ คนน้อยสบาย
เปิดดิ เปิดตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมี
อ๋อนี่ไง
แม่ครับมีอะไรขึ้นไปด้วยอ่ะ
ห้ามปีนนะ
เฮ้ยมีสวนน้ำด้วย
และนี่ก็คือห้องของเรานะครับที่เรามานอนกันวันนี้ นี่ ห้องน้ำนะครับฝักบัวนะฮะ มาดู
ไม่มีอ่างนะคะ
นี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบโอเพนนะฮะ แค่วางของเฉยๆแล้วก็แขวนผ้านะครับ
ครับผม
มาทีวีนะครับอันนี้เป็นโต๊ะทำงานเล็กๆเก้าอี้ ปึ๊บ เตียงนอน
ไม่ควรจะเค้กก่อนคงไม่ไหว
ปึ๊บ นะครับผมอันนี้พิเศษมากเลยนะครับดีไซน์ตรงเพดานเนี่ยไม่รู้จะ
ช่วยดึงหน่อย มันเป็นเหมือนอวกาศอ่ะ
ตรงข้างบนจะเหมือนอวกาศเหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับต้องแบบว่า
ปิดไฟ
ปิดไฟก่อนนะฮะห้องของเราพิเศษนิดนึงนะครับเป็นห้องที่มี เป็น sofa bed นะครับเดี๋ยวตอนนี้ยังเป็นโซฟาธรรมดาอยู่แต่เราจะกางเป็น bed นะครับลองดู เสร็จแล้วครับเราก็ได้โซฟาเบดเป็นที่นอนอีกหนึ่งที่แล้วเรียบร้อยนะครับตู้เย็นที่นี่ครับเขาให้มาแบบใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ของทุกอย่างที่อยู่ในตู้เย็นนี้สามารถกินได้เลยนะครับมินิบาร์ฟรีครับที่นี่ ตรงนี้คืออะไร อ๋อตรงนี้เป็นตู้เซฟมีร่มนะครับมีตู้เก็บของให้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ มีถังน้ำแข็งนะครับที่นี่มีน้ำแข็งให้ตักฟรีนะครับอยู่ทางด้านนอกเอา
Okay.
อันนี้ไปตักได้เลยนะครับ มี กาน้ำร้อนเบสิกนะครับผม น้ำดื่ม2ขวดนะครับ อันนี้กาแฟชุดกาแฟมี ถ้วยกาแฟให้ขนมนี่กินได้หมดเลยนะครับฟรีมินิบาร์ครับ ตรงนี้เป็นชั้นวางของไม่มีอะไรนะครับอันนี้มี slipper ให้2อันนะครับในห้อง โอเค ปึ๊บ โอ้โหระเบียง ไม่ใหญ่นะครับพอจะนั่งได้มีเก้าอี้ให้นั่งมีโต๊ะมานั่ง2คนนะครับ แล้วก็ข้างหน้า วิวนี่เป็นวิวเมือง แล้วก็มองลงไปข้างล่างจะเป็นสระว่ายน้ำของทางโรงแรมนะครับที่ชั้น F นั่นเอง มีสระว่ายน้ำนะครับ โอ้ สระว่ายน้ำมีสไลเดอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวภูมิลงไปเล่นกันน่าจะชอบนะครับผม ตรงนั้นนะครับ เป็นทางเดินกระจกนะครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็ไปต้องไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวก็ต้องพาแม่ไปถ่ายรูปไปตรงนั้นนะครับผม นะห้องของเราเป็นไงบ้าง
สวยงามแบบเล็กมากมาก
ชอบไหม
ชอบนิดหน่อยอ่ะ
ชอบนิดหน่อยอ่ะ <laughs> นั่งตรงระเบียงนี้ก็เย็นดีนะครับใช่ไหมภูมิ
ว่า
แต่ว่าอาจจะไม่ส่วนตัวนิดนึงนะครับเพราะว่า
แบบ เล่นน้ำ
นี่นะครับ เราจะสามารถมองเห็นข้างบน
Oh no!
เห็นห้องข้างล่างเราได้หมดเลยนะครับนิดนึงอาจจะไม่ส่วนตัวสักเท่าไหร่ แล้วคนอื่นเขาก็มองเราเห็นเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ครับอีกด้านหนึ่ง อันนี้มองเห็นชัดเลยอยู่ห้องตรงข้ามแล้วก็ bye bye เขาได้เลยเนี่ย bye bye
คุณเขามีคนอยู่แต่เขาปิดผ้าม่านเขานอนพักอยู่
นอนพักอยู่เหรอ แล้วภูมิเมื่อไหร่ไปเล่นน้ำอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวถ้าภูมิหนาวเดี๋ยวภูมิถ้าภูมิหนาวอะไรภูมิจะลงไป
เล่นตอนนี้ไม่หนาวถ้าเล่นตอนเย็นอาจจะหนาว
ไม่หนาวผมตรงเนี้ยฟ้า
โอเคครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเราจะไปเล่นน้ำกันครับผม
เย็นหรือเปล่าหนาว หนาว
ถึงสระว่ายน้ำแล้ว นี่เขาฆ่าเชื้อ เราถึงสระน้ำแล้วเราจะไปลุยน้ำกันเลยไหม
ใช่
ไปเลย ไปภูมันเล็กนี่แหละ เนี่ยเล็กนี่
เอาใหม่ก่อนครับ ช้าๆก่อนไหมข้างบนไหมครับ
ข้างบนเลยเหรอ
ตัวนี้อย่ากระโดดแรงนิดนึงครับ
อ๋อนี่แรงอ่ะ
ครับตัวนี้ชันมากเลยไปครับข้างบนนะ
ป่า อันนี้เลย
ไปด้วยกันไหมครับ
เอาไปด้วยกันก็ได้ครับ ให้ป๊าลงก่อน
ให้คุณพ่อนั่งก่อนลูก
นี่ไง นอนเลยภูมินอน
เมื่อไหร่จะถึงสิ
เฮ้ยติด นอนภูมินอนลง ตอนนี้เราจะมาฝ่าด่านกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเอาเราลุยกันเลยเลย แล้วตรงนั้นนะครับคือจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับเป็นสะพานขึ้นไปครับแล้วจะมีกระจกมองลงไปเนี่ยจะเห็นพื้นข้างล่างเลยเดี๋ยวเราลองผมพาไปดูนะครับ ไป
ไปเลย
ดูเลย ร้อนไหมไม่ร้อนเนอะ
ไม่ร้อน
ร้อน เหยียบได้สบายเลย
นี่ผมอยากเล่น
นี่สูงเลย สูงเลยพาขึ้นมาดูกันนะครับ
จะทำให้เป็นรอยเท้า
ระวังลื่นนะภูมิ และนี่นะครับคือพื้นกระจก นี่
ถ้าเราไปเหยียบอ่ะ
เหยียบก็ ภูมิเดินมาดิ เดินมาดิ นี่ป๊าเหยียบได้เลยเนี่ย แข็งแรงครับ เป็นถ่ายรูปนะครับ มุมสำหรับถ่ายรูปเนี่ยมองลงไปจะเห็น พื้นข้างล่างเลยดูดิ <laughs> เห็นพื้นข้างล่างเลยอ่ะ นี่ไงภูมิป๊านอน นอนบนฟ้า นอนบนฟ้าเลย
ไม่เอาอ่ะ
ภูมินี่ป๊าตัวใหญ่กว่าภูมิอีกป๊ายังนั่งได้เลย เรามานั่งกับป๊าดิ อ่ะจับมือ จับมือเร็ว
ไปด้วย
อ่ะจับมือ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยภูมิป๊อตอีกอะ เดินบนฟ้าพร้อมกันจับมือ จับมือป๊าไว้
ตามหลังไป
จับมือป๊าไว้
ตามหลังไปก่อน
อ่ะจับมือป๊าไว้เดินแล้วนะครับ เราเดินแล้ว เดินแล้วนะครับเดินบนฟ้าครับ เดินบนฟ้าครับ ไหนเจ้าภูมิแวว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 ทำไมไม่เดินมาแล้วครับ
จะทำให้มันใช้เรากับ มีคนเดินอยู่ เอาไปลองเดินทำเป็น
ยังไม่เห็น ไม่เห็นเดินมาตรงนี้เลยมันเดินตรงดำๆ เออ ภูมิขี้ป๊อตอะ
A few moments later.
นั่งตักป๊าป๊าดินั่งตักป๊าป๊า นั่งตักป๊าป๊า แล้วตอนนี้เราก็ยัง นั่งอยู่บนฟ้ากันนะครับนั่งอยู่บนฟ้ากัน นี่นั่งบนฟ้าแล้วดูดิ นั่งบนฟ้ามองดูนะนอน นี่ไงดูผมนั่งอ่ะนั่งแล้วดมองไปเนี่ยมองลงไป ลุกเองดิ ได้ไหม ลงแล้วเจ้าภูมิกลัวครับเจ้าภูมิไม่กล้า ตอนนี้ก็จะไปซื้อข้าวกันนะครับที่ห้างเทอร์มินอล
Okay.
อยู่ติดกันเลย ความสะดวกสบายนะครับของการเข้ามาพักที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์คือเราสามารถเดินทะลุจากโรงแรมเข้ามาในโซนห้างนะครับจะมาเดินเล่นมาเดินช้อปปิ้งมาทานอาหารที่ร้านอาหารต่างๆได้ง่ายๆเลย ครับ
Light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.
Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly.
นี่ห้างอะไรนะ
ห้าง Terminal21 ห้องบนก็จะเป็นแบบ เฮ้ย
นี่ไงภูมิ ที่เราอยู่ข้างบนน่ะ
Spotlight, my only
อันเนี้ยที่เราอยู่ข้างบนน่ะ
Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you.
ตอนนี้ก็พาขึ้นมาชมบรรยากาศนะครับของห้องอาหาร The Sky 32 นะครับที่อยู่บนชั้น 32 ของโรงแรม โซนด้านในนะครับที่เป็นห้องแอร์ตกแต่งด้วยกระจกล้อมรอบนะครับสวยงามมากเลย แต่ถ้าอยากนั่งรับลมชมวิวแบบพาโนรามาเต็มๆนะครับแนะนำออกมาด้านนอกเลยครับวิวสวยมากมีดนตรีสดเล่นให้ฟังด้วยบรรยากาศชิลๆสบายๆเลยครับ
Waiting for you, but don't hurry slowly.
น่าเสียดายนะครับที่วันนี้พวกเรารับประทานอาหารกันมาแล้วเลยไม่ได้มาใช้บริการนะครับคราวหน้าถ้ามีโอกาสได้กลับมาอีกจะขึ้นมาใช้บริการที่นี่แน่นอนครับ วันนี้ก็ขอลากันไปด้วยไฟดวงดาวสวยๆในห้องนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ เช้านี้เรามารับประทานอาหารเช้ากันนะครับที่ห้องอาหาร Wave and Wine อาหารเช้าที่นี่นะครับเป็นแบบบุฟเฟ่นานาชาติมาตรฐานโรงแรม 5 ดาวเลยครับอาหารคาวอาหารหวานมีครบอยากจะทานอะไรก็ไปตักกันได้เลย อ้าว ผิดได้เวลากินอาหารเช้าแล้วครับผิดต้องวางแท็บเล็ตก่อนนะครับ กินได้เลย
กินตรงเขาอ่ะ
เอาส้อมดึงดิลูก เอา ทิ่มเข้าปากเลย
ร้อน
ร้อนนี่ไง ช้อนมันร้อนเนี่ย ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพาพี่ภูมิมาทำกิจกรรมด้านนอกกันนะครับมีกิจกรรมระบายสีงานประดิษฐ์ง่ายๆให้เด็กๆได้ปล่อยของกันเต็มที่เลยครับ ปิดท้ายทริปนี้ด้วยห้องคิดคลับของทางโรงแรมครับ ภายในห้องคิดคลับตกแต่งเป็นธีมท้องทะเลนะครับมีที่นั่งรูปเรือตรงกลาง ภายในนี้มีของเล่นให้เล่นกันมากมายเลยครับหนังสือสำหรับเด็กก็มีให้อ่านกันด้วยครับ
มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นไหมครับ
ซ่อมเรือ
ทำเรือได้เลยครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คเอาท์กลับบ้านกันแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ